คนพลังงานธาตุไฟไม่สมดุล เขาเรียกว่าธาตุไฟแตกซ่าน จะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนในเป้าหมายของตัวเอง เป็นคนที่พยายามที่จะใช้ชีวิตเพื่อวัตถุมากจนเกินไป อันนี้ความจริงครับ พยายามใช้ชีวิตเพื่อใฝ่หาวัตถุจนเกินไป เช่น ต้องมั่งมีเหมือนใครๆ ต้องดีเด่นเหมือนคนคนนั้นคนนู้นคนนี้ พยายามสร้างอำนาจบารมีตัวเองขึ้นมานะครับผม ผ่านการใช้สิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ในการบังหน้าหรืออะไรก็ดี เพราะยอมรับกับความอับจนของตัวเองไม่ได้ หรือยอมรับกับการโดนดูถูกไม่ได้ ส่วนใหญ่คนที่พลังธาตุไฟมีปัญหา เช่นอาจจะฟุ้งซ่านเกินไปหรือว่าอ่อนเกินไป ส่วนใหญ่ครับ เติบโตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างขาดแคลน ในเรื่องของปัจจัยวัตถุ หรือโดนดูถูกมาก่อน หรือโดนเปรียบเปรยโดนเปรียบเทียบนะครับผม แล้วมักโดนลุมตำหนิติเตียนทำร้ายว่าเป็นคนที่ไร้คุณค่า เขาเหล่านี้นะฮะจะพยายามสร้างอุดมการณ์ก็คือพยายามจะเค้นธาตุไฟออกมานะสังเกตนะ คนที่พยายามบ้าอุดมการณ์ชอบเช่น ชอบโพสต์ประกาศว่าตัวเองจะทำนั่นทำนู่นทำนี่ จะเปลี่ยนแปลงโลก จะเปลี่ยนแปลงวงการ จะทุกอย่างต้องแบบยิ่งใหญ่รัชดาลัยมากๆ นี่เป็นพวกที่พลังธาตุไฟของเขาเคยขาดมาก่อนครับ ลองไปสังเกตนะทุกท่าน ลองไปสังเกตครับ เลยพยายามจะต้องสร้างทุกๆอย่างเอาไว้ เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีหน้าฉากของความมั่งมี แต่ลึกๆยังรู้สึกขาดแคลนจึงต้องพยายามเร่งไฟในท้องขึ้นมา ชั้นแล้ว ผลที่จะตามมา ผลที่จะตามมาของคนที่ใช้ชุดแบบนี้ หากวันหนึ่งนะครับ drop ลงเมื่อไหร่ปั๊บ จะ drop ลงร่วงแล้วเจ็บหนักเลย เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่บนความมีในศักดิ์ศรีมากจนเกินไป ประเภทว่าต้องมีศักดิ์ศรี ต้องหน้าใหญ่ใจโตเอาไว้ก่อนนะ ไม่มีไม่เป็นไรแต่เสียหน้าไม่ได้ <laughs> ทุกท่านเข้าใจไหมฮะ จะมีความเย่อหยิ่งทะนงตนในเกียรติยศและศักดิ์ศรีค่อนข้างสูง จนพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อชื่อเสียง เพื่อราบยศ เพื่อสรรเสริญ เพื่อหน้าตา นะ นี่เขาเรียกว่าคนที่เค้นธาตุไฟตัวเองมากๆ แล้วจะกลายเป็นคนที่อารมณ์ร้อนครับ อารมณ์ร้อน จะชอบสุมไฟในเงามืด เวลาโดนจี้อัตตา คนที่ธาตุไฟแปรปรวนแบบเนี้ย จะยอมไม่ค่อยได้ จะต้องตอบโต้เพื่อเอาชนะ ไม่ว่าจะตอบโต้ด้วยเหตุผลที่แสนดูดี ดูเหมือนมีองค์ธรรมะก็ตามอะไรก็ตาม เขาเป็นอย่างนั้นครับทุกท่านครับ เขาจะชอบใช้ชีวิตอยู่บนการเรียกร้องความสำคัญ